ส่วนผสมแค่สี่ตัวเองเหรอ เซรั่มที่ใช้ส่วนผสมยอดนิยมอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะ เคลมว่าเป็น Antioxidant Serum Super Anti-Aging นะคะ สามารถจบ เก้า ปัญหาผิวได้เลย แถมดีกว่าวิตามินซี สองร้อยห้าสิบ เท่านะคะ แล้วก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Natural Origin ด้วย จะเคลมจริงหรือว่า Overclaim ไป เดี๋ยวเช็คไปพร้อมกันเลยค่ะ
Okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้หมองชวนคุณมาเช็คส่วนผสมสกินแคร์ที่เขาเคลมตัวเองว่าเป็น Super Anti Aging นะ ก็คือสามารถลดริ้วรอยแล้วก็รอยตีนกาได้ ของแบรนด์ Skin Earth นะคะ เขาดูแลได้ครอบคลุม เก้า ปัญหาผิวนะคะ ก็คือสูตรนี้ค่ะ Skin Earth Natural Fullerene The Powerful Serum นะคะ กล่องก็จะเป็นสีชมพูขาวแบบนี้นะหมองให้ดูข้างในข้างในก็จะเป็นขวดสีชาแล้วก็มี dropper นะคะ แน่นอนว่าสารออกฤทธิ์หลักในสูตรก็คือ fullerene นะคะ เขาเป็นสารคาร์บอนที่มีการเรียงตัวกันคล้ายกับเพชรนะคะ fullerene ที่ทางแบรนด์เลือกใช้เนี่ยเป็น Lipo Fullerene N นะ เคลมว่าเป็น fullerene เจ้าแรกของโลกที่สกัดมาจากธรรมชาติไม่ใช่แบบสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็ Skin Earth เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แรกๆของไทยเนาะที่อนุญาตให้ใช้โลโก้ที่เป็น Natural Fullerene นะคะ ก็คือในกล่องหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณเห็นไหมทำไมหมองถึงอยากลองสูตรนี้นะคะ fullerene เขามีจุดเด่นอยู่ก็คือว่าเขาสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง สองร้อยห้าสิบ เท่านะคะแถมอย่างที่บอกว่าสูตรเนี้ยเป็น natural เนาะก็คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารฤทธิ์ที่หมอไม่ค่อยคุ้นหู คือยังไม่เคยรีวิว แต่พอได้รู้จักแล้วรู้สึกว้าว คือเขาสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการทำร้ายผิวนะคะ สามารถลดริ้วรอย สามารถช่วยผิวกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอย ลดพวกจุดด่างดำได้ด้วย อย่าง fullerene เนี่ยค่ะ ก็มีงานวิจัยให้อาสาสมัครที่อายุอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ ใช้ fullerene ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทาที่หน้าวันละสองครั้งเป็นเวลา แปด สัปดาห์ โดยที่การทดลองเนี้ยค่ะ ไม่อนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างอื่นเพื่อลดการ bias นะคะพอครบ แปด สัปดาห์พบว่ารูขุมขนบริเวณแก้มลดลง ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น โดยกลไกการออกฤทธิ์ของ fullerene ก็คือเขาไปยับยั้งการผลิต พี อี จี ทู นะที่เป็นตัวกระตุ้น tyrosinase แล้วก็ dendritic city ของ melanocyte นะคะพูดง่ายๆคือเป็นตัวผลิตเม็ดสีผิวเข้มนะคะที่เกิดจากรังสี ยู วี บี คือเอาง่ายๆว่าเขาไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวสีเข้มได้นะคะ สูตรนี้ใส่ fullerene มาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เท่าของการทดลองที่หมองว่าเนาะก็มีงานวิจัยที่พูดถึง fullerene อีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งวันนี้หมองดึง paper ตัวที่น่าสนใจมานะคะ อย่างเช่นเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ต้านการอักเสบลดการระคายเคืองผิวได้ด้วยนะคะ มีงานวิจัยที่บอกว่าช่วยรักษาสิวช่วยจัดการกับริ้วรอย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยได้ด้วยนะ คือผิวหย่อนคล้อยกับริ้วรอยเนี่ยคนละเรื่องกันนะคุณแต่เกิดจากการที่ผิวเราแบบแก่เหมือนกัน อย่างในงานวิจัยเรื่องของสิวเนี่ยค่ะพบว่า fullerene สามารถยับยั้งการผลิตไขมัน โดยลดการแทรกซึมของ neutrophil แล้วก็การผลิตไขมัน เขาก็สามารถไปช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวได้ มีรายงานว่าสามารถปกป้องผิวจากไนตริกออกไซด์ radical นะซึ่งเป็นอนุมูลอิสระที่เกิดจากมลภาวะได้ด้วยนะคะ บ้านเราเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย คือเขาดีตรงที่เขามีงานวิจัยตรงตัว เพราะว่าอนุมูลอิสระเกิดจากหลายแหล่งใช่ไหมคะ อย่างมลภาวะก็เป็นหนึ่งในปัญหาของอนุมูลอิสระหลักๆเลยที่มาทำร้ายผิว คือถ้าดูจากงานวิจัยหลายๆแหล่งเราจะรู้ว่า รวมๆแล้วอ่ะเขาแก้ได้ครอบคลุมทั้ง เก้า ปัญหาผิวเลยนะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวเรียบเนียนลดริ้วรอยลดความหย่อนคล้อยลดสิวได้ด้วย ลดการระคายเคืองผิวได้ปกป้องผิวจาก pollution ก็คือมลภาวะใช่ไหมคะ คือค่อนข้างครอบคลุมจริงๆนะคะ น่าสนใจเลย สูตรนี้ใช้ squalene ที่เป็น sugar cane squalene นะคะ เป็นน้ำมันธรรมชาติที่สกัดจากชานอ้อยนะหมอใช้ squalene มาเยอะแต่ยังไม่เคยใช้ที่สกัดจากชานอ้อยมาก่อน ก็มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวปกป้องไม่ให้ผิวเนี่ยสูญเสียน้ำเนาะ มี heptyl undecylenic นะ แล้วก็ alkane ที่เป็นตัว สี่สิบห้าขีดเก้า นะคะ เป็นสารกลุ่ม emollient emollient เป็นมอยเจอไรเซอร์ชนิดหนึ่งนะคะ สูตรนี้ได้จากพืชนะ เขามาทำให้ texture ของสูตรนี้มีความบางเบา คือทาแล้วรู้สึกลื่นขึ้นชุ่มชื้นผิวได้ดีขึ้น คือไม่ใช่แค่เรื่อง texture นะ เขายังช่วยให้ active ต่างๆ สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นด้วยนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างมินิมอลก็ได้ อย่างที่บอกว่าหมองเห็นสารสกัดตอนแรก เอ๊ะใส่มาแค่ สี่ ตัวเองเหรอ เพราะปกติเราจะเห็นว่า skincare บางสูตรยัดมาแบบหลายตัวมากนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าการที่ใส่สารออกฤทธิ์มาน้อย ก็ช่วยลดการระคายเคืองผิวได้ เพราะว่าเราไม่ต้องเอาผิวเราไปเสี่ยงกับสารสกัดตั้งหลายตัวใช่ไหมคะนั้นเราไม่รู้เลยว่าเราแพ้อะไร คือก็ช่วยลดความกังวลเรื่องของการแพ้ได้ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าสารสกัดที่เขาใส่มาหลักๆ สี่ ตัวเนี่ยก็ถือว่าคัดมาแล้วอะเนาะเน้นๆ แถมความเป็นมินิมอลของสูตรเนี้ยค่ะ Skin Earth เนี่ยนะเขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวหม่องให้ดูนะคะ เซรั่มเป็นเซรั่มแบบใสเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาที่ทาเนี่ยเขาจะมีความเป็น oil อยู่ จะมีความมันนิดๆแต่ไม่ถึงกับเยิ้มนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคุณ เวลาที่เกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายค่ะพอทาไปสักพักก็ซึมผิวแล้ว เพราะอย่างที่บอกว่าสารออกฤทธิ์หลักๆคือ fullerene ที่เป็น lipo-fullerene N เขาละลายในน้ำมัน ตัว texture เขาก็เลยออกไปทาง oil แต่อย่างที่บอกว่าเขาใส่สารออกฤทธิ์ตัวอื่นที่มาช่วยให้ texture ของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยดีขึ้นนะคะ เลยไม่ได้ทำให้ผิวดูมันหรือว่าดูวาวจนเกินไป ส่วน packaging ก็เป็น dropper ค่ะหมองว่าใช้งานง่าย หมองใช้มาประมาณ สิบ วันเนาะก็ทาแทนเซรั่มไปเลยใช้ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ ก็คือทาทั้งหน้าแล้วก็คอหมองว่าเขาดูแลได้ค่อนข้างครบนะ ก็คือรู้สึกว่าผิวใสขึ้นรูขุมขนเล็กลง สิวไม่ค่อยขึ้นเหมือนเมื่อก่อนหมองใช้เช้าเย็นหมองให้คุณคุณสังเกตนะ ใช้ครั้งแรกอาจจะเป็นลองใช้เป็นกลางตอนกลางคืนดูนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ผิวจะเราจะรู้สึกว่านิ่มขึ้นฟูขึ้น เวลาที่ใช้ส่วนตัวหมองไม่ได้รู้สึกว่าแพ้หรือระคายเคืองนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า texture เขาเป็นน้ำมันนะคะอาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกเย็นผิวหรือว่าสดชื่นนะทาไปสักพักทิ้งไว้หน่อยเขาก็จะซึมผิวเองนะคะนี่ไม่ต้องกังวล ขนาดที่หมองใช้เนี่ยสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณคุณที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ทาง Facebook ทาง ไลน์ นะคะ Lazada หรือว่า Shopee ก็มี ข้อดีก็คืออย่างที่บอกเนอะว่ามาช่วยแก้ปัญหาผิวได้ครบทั้ง เก้า ปัญหาผิวซึ่งเป็นปัญหาผิวหลักๆที่เราเจอกันแหละ ก็แก้ได้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะสายขี้เกียจใช้ได้คือทาตัวเดียวแล้วจบนะ แล้วก็เป็น natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณคุณที่กังวลเรื่องของการระคายเคืองเนี่ยน่าจะชอบ คุณคุณที่ใช้ Skincare หลายตัวนะคะ ใช้คู่กับ Skincare ตัวอื่นได้นะคะ โดยที่ใช้เซรั่มสูตรนี้เป็นตัว booster ก่อน คือทาก่อนเซรั่มตัวอื่นนะคะ หรือจะใช้วิธีการที่ใช้ Skin Earth หนึ่งหยดนะ ผสมกับตัวเซรั่มตัวอื่นที่เราใช้อยู่แล้วก็ทาได้เลย เขาจะช่วยไป boost skincare ตัวอื่นนะคะ boost ประสิทธิภาพการกระตุ้นคอลลาเจนของวิตามินซีนะ ช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับโคคิวเทนอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น คุณคุณที่ได้ลองใช้แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ